นะครับก็คือ จากการเชื่อมนะครับจากการเชื่อมจากการลงคลิปไปหลายๆคลิปนะครับก็คือเนี่ย คือแฟนคลับหรือว่าคนที่เขาติดตามอยู่นานแล้วเขาก็จะไม่ถามนะครับว่าเชื่อมด้วยเชื่อมอะไรครับเขารู้นะครับเขารู้ก็เข้าใจนะครับแต่ว่าคนใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับเพิ่งเข้ามาชมนะครับ ก็ถามว่าติดช่างใช้ลวดเชื่อมอะไรดูแล้วมันเชื่อมง่ายเชื่อมดีด้วยนะครับก็นี่นะครับ ตัวนี้ครับเพื่อนๆเป็นลวดเชื่อมโกเวตเลยตัวนี้นะครับเพื่อนๆหาซื้อมาใช้ได้เลยนะครับนี่นะครับเชื่อมสำหรับเหล็กกันวาน้อยเหล็กธรรมดาคือได้หมดเลยตัวนี้ เชื่อมดีอาร์คง่ายแล้วก็สเล็กอะไรเคาะง่ายมากเลยครับเวลาเจียก็เจียง่ายตัวนี้ครับเพื่อนๆนี่แนะนำเลยนะครับโดยเฉพาะมือใหม่ที่กำลังฝึกเชื่อมบอกตามตรงว่าถ้าว่าลวดเชื่อมแข็งๆเกินไปลวดเชื่อมหรือว่าเชื่อมยากเกินไปนี่เราเชื่อมแล้วติดเชื่อมแล้วติดเชื่อมแล้วไม่ติดเชื่อมแล้วอะไรมันขัดใจมากเลยเนี่ยเพื่อนๆอาร์คไม่ดีอะไรแบบนี้นะครับ ลองตัวนี้เลย ลองตัวนี้บอกตามตรงว่ามือใหม่นี่เหมาะมากเลยตัวนี้นะเพื่อนๆลองใช้โควิดตัวนี้ดูนะเพื่อนๆ